สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ผู้ใดอยู่ทางหลังผม เขาทำอะไร เขาแอบซ้อมเพลงนะครับ เขาแอบซ้อมเพลง มาแกล้งเขาดีกว่า แกล้งดีกว่าครับ เด้อ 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 แอบซ้อมเพลงหยังเนาะ แอบซ้อมเพลงอะไรเนาะ หัดร้องเพลงแน่ๆ เลยนะครับ พี่น้องครับ <laughs> ทำอะไร แกะเพลง ขยันจังเลย เฮ้ย อุตส่าห์แอบถ่ายที่นี่ไม่เห็นด้วยเนี่ย เอา เราจะเดินไปใกล้ๆ นะครับ
อยากเจออ้ายบ่มาพบพ้อ บ่สมคือต่อน้องใจของคน ลมโยนใส่ลำเสียบายฟังเสียงไกลๆ นกกาฮ้องโฮ อย่าหอนละวกวนวกวน
สวยมากเลย
หัวใจของคน วิว แต่สับสน เวียนวน
นี่หอดมิวสิกข้างหลังผม แก้ว
ไว้ถูกเทียนมาไล่พละให้คือซอยมือนี้ใจลูกน้อยที่คอยโหพุทโธ สายลมโตต้องใส่ใบกุง ดูดูดูกระดึงดันมาพี่ จุ้มจีจ้อยนกคอยห้องแซวอ้ายกระเบิดหักแล้วอีหลีบ่ บ่มา ผู้บ่าวละเมืองมุกดาหาร มาอ่อนคำว่าละตัวละตอละบะละบุงสัง บ่สมละแห้งละน้องดังดุงคิด ฮอดเดละผู้เคยเดินมือจูง หมดแล้วกับความหมายมุ่งอ้ายบ่จูง หัวใจคืนมา อยู่ไสทางใดนอจ้า อยู่ไสละทางใดนอจ้า ไปมีพันยาอยู่เมืองกรุงเมืองลาง หรืออ้ายลืมหยังสนาเฮาแล้วบ่ ลืมพ่อน้องแม่เปียงส่ง สำเนียงบนเขาน้ำแต่บาทสาว อำนาจข้างฮักอ่อนต้น อ่อนต้น อ่อนต้นกระพะมงคลยิ่งเมืองเจ้า เอิ้นเอาใจเขาขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อ
ชื่อเพลงว่าจังไดนี่
ไม่บอกค่ะ
เพลงของอีหล่าบ่
บ่แม่นค่ะ หนูมัน ที่นี่หนูไปซื้อโน้ตมา หนูให้พ่อนุหาโน้ตให้หนู
โน้ตไหน
ว่าหนูอยากเอามาเตย
โน้ตไหน
พ่อนุ
อ๋อ อันนี้สิติดลิขสิทธิ์บ่เนี่ย
ติดค่ะ
ติดเหรอ โอเคครับ ผ่านไปครับผม มาจอบเบิ่งน้องฮักแพงนะครับ ถ่ายคลิป เอ้ย ลอยถ่ายแกครับ แกเห็นแล้วก็เลย ได้ถ่ายคลิปหนึ่งเพลงเป็นเพลงใหม่ ว่าจะแอบมาเต้ยว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้สิแอบมาเต้ยพวกเพิ่นจะได้กินข้าวอยู่ล่ะพี่น้อง ครับผมอันนี้ผมก็มาถ่ายบรรยากาศริมโขงนะพี่น้องครับ นี่ครับผม นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศริมโขงครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่า ถ้าข้ามฟากก็คือมันต้องมาขึ้นเรือหม้องนี้นะพี่น้องเนาะ นี่เป็นท่าเรือ นะครับ นี่เป็นท่าเรือนะครับเป็นท่าเรือ นะครับ ฝั่งคุณเป็นฝั่งลาวนะครับพี่น้องเป็นทางสปป.ลาว นะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศที่สวยงามนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องฝั่งลาวเด้อ สวัสดีพี่น้องฝั่งลาวสุขุสุขคนครับ สวัสดีพี่น้องสปป.ลาวนะครับ เมื่อแรกมาฟังหมอลำนะครับเด้อ พี่น้องเฮานะครับเนาะบรรยากาศนะครับ โอ้เด็กน้อยมานั่งเห็นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขอไปถามให้ครับ เดี๋ยวสิลองไปถามเด็กน้อยเบิ่งนะครับว่า ฝั่งพุ่นเป็น แขวงไหนนะครับพี่น้องครับ อุ้ยน้ำไหมน้ำฝุ่นแห้ง อีหลา ฝั่งนู้นเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ รู้แล้วแต่ว่ามันแขวงอะไรลูก มันแขวงหยังมันเขตหยัง ฝั่งนี้เขาเอิ้นเขตหยังลูก เวียงจันทน์บ่ เคยไปบ่เคยไปบ่ เคยไปบ่บ่เคยไปบ่ แม่นะ ไปพี่น้อง FC ครับสุขุสุขคน พี่น้อง FC สุขคนครับนี่ครับเรียนได้ลูก
เรียนจะค้างเรียนอยู่ใน
ฮะยี่ปอได้แล้ว
อยู่ป.2จ้ะ
ป.2
ม.2
ม.2เท่าลูกสาวเลย พี่น้องครับ ไปเบิ้งซ่องเจ้าของเด้อไปเบิ้งเจ้าของในซ่องเด้อ ติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ไปเบิ้งเด้อไปเบิ้งเด้อไปกดติดตามเด้อ แล้วเสียวลงตอนนี้ละ กดเลยกดเลย3คนเนี้ยได้คนละซับละซับเลยเนี่ย
ช่องอะไรก่อน
ติ๊กสะเดิด
ใน
ติ๊กสะเดิดใน YouTube ครับ ติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับนี่ซื้อยังกันแน่ซื้อยังกันแน่นี่มาแรงมาเบิ่งมาลำบ่ ไม่มาเบิ่งบ่ นี่พี่จะอายจะอายพี่น้องผู้บ่หลายเด้ในซ่อง
มาตรฐาน ติดตาม
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับ ผมถ่ายบรรยากาศครับ ให้เบิ่งครับ ถ่ายบรรยากาศบ้านพี่เมืองน้องนะครับเนาะ ให้เบิ่งครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>